เฮ้ยยูถ่ายรูปขึ้นมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
Smash and Friend พร้อมปฏิบัติการ
อิสระเสรีที่สั่นหัวใจ
Smash อย่ายอม เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ระวังพวกมันตามมา
ตามลีฮองไป จะจับลีฮองด่วน
ให้คนไหนเอาไปจากเราสิทธิของหัวใจ
ลีฮอง
อย่ายอม
Yo Smash
ทำให้มันสนุกที่ใจ
Smash
Start on.
บอกมานี่คืออะไร
พวกเราตกอยู่ในอันตราย ภารกิจนี้ต้อง Suzuki Best เท่านั้น Yes Best
ลีฮอง
โอเค
ต่อให้แกมีปีกก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้หรอก
Start on Suzuki.
ปี 2005 โลกถูกองค์กรร้ายครอบงำทุกความสนุกเป็นสิ่งต้องห้าม
อย่ายอม
เอารถซูซูกิคันนี้ไปช่วยเธอ
อย่ายอมให้คนไหนเอาไปจากเราสิทธิของหัวใจ ชีวิตต้องทำให้มันสนุกที่ใจ Life is action
Start on Suzuki.